สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแต๊กอีกแล้วนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ มีเมนูอัลมอนด์ช็อกโกแลตฟัดจ์บราวนี่มาแนะนำให้เพื่อนๆลองทำทานกันดูค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็เคยคงเคยทำตัวบราวนี่ทานกันอยู่แล้วนะคะ แต่สูตรนี้ค่ะก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งที่อร่อยไม่แพ้สูตรอื่นๆเลยนะคะ แถมด้านบนของตัวบราวนี่ค่ะ เรายังมีตกแต่งด้วยถั่วอัลมอนด์แล้วก็ช็อกโกแลตชิพเยอะแยะมากมายทำให้สูตรนี้ยิ่งอร่อยขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของอัลมอนด์ช็อกโกแลตฟัดจ์บราวนี่นะคะ มีตามนี้ค่ะ อย่างแรกคือช็อกโกแลตค่ะ เนยจืดนะคะ อันนี้เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ ไข่ไก่ อัลมอนด์นะคะ อันนี้เราเลือกซื้อที่เป็นหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนบางบางที่ก็อาจจะสามารถหาซื้อได้ที่คั่วแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราหาไม่ได้เราก็สามารถคั่วเองได้ค่ะ โดยคั่วบนไฟอ่อนนะคะ ให้สีอัลมอนด์ออกเหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ น้ำตาลทรายขาว แป้งสาลีอเนกประสงค์ ช็อกโกแลตชิพ เกลือ และกลิ่นวานิลาค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำอัลมอนด์ช็อกโกแลตฟัดจ์บราวนี่กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะละลายตัวช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตอันนี้นะคะ เป็นช็อกโกแลตที่เอ่อ อันนี้ที่ใช้เนี่ยเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย แล้วแต่ว่าใครชอบขมชอบเอ่อไม่ขมเนี่ย ก็เลือกจากเปอร์เซ็นต์ของตัวผงโกโก้ได้ค่ะ ละลายพร้อมกับเนยจืดนะคะ เนยจืดอันนี้เอ่อหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง เดี๋ยวเราเอาสองตัวนี้ไปเข้าไมโครเวฟเพื่อละลายนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะเวลาเข้าไมโครเวฟค่ะ อย่าเข้านานเกินไป อย่างน้อยๆเอาออกมาคนสักทุกๆ ยี่สิบ วินาทีหรือ สามสิบ วินาทีนะคะ ไม่งั้นอาจจะไหม้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือตัวช็อกโกแลตนะคะ กับเนยที่เราเข้าไปละลายที่ในไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบ วินาทีค่ะ เอาออกมาคนทุกๆ ยี่สิบ วินาทีค่ะ ก็จะได้แบบรวมกันสวยงามแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใส่ตัวน้ำตาลทรายค่ะ คน เวลาเราทำบราวนี่นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องตีไข่นะคะ ซึ่งก็สะดวกดีสำหรับคนที่ที่บ้านไม่ได้มีเครื่องตีเค้กหรือเครื่องตีไข่นะคะ ใช้ตะกร้อมือธรรมดาคนได้เลย หลังจากนั้นค่ะใส่ไข่ค่ะ เอ่อ ค่อยๆใส่ไปทีละฟองนะคะ ในสูตรนี้เราใส่ไข่สองฟอง พอใส่ฟองหนึ่งลงไปปุ๊บก็คนนิดนึง แล้วค่อยใส่ต่ออีกฟองหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เป็นกลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็เป็นส่วนผสมของของแห้ง อันนี้ก็คือเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็เกลือ จะใช้พายางช่วยนิดนึงนะคะ เพื่อเช็คว่า ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยดีไหม อันนี้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่เห็นส่วนผสมของแป้งที่เป็นก้อนๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาเตรียมเทใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์ที่เราใช้ค่ะ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ จะเป็นทรงไหนก็แล้วแต่ตามตามความชอบเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างของพิมพ์เราจะปูด้วยกระดาษรองอบแบบนี้นะคะ เทส่วนผสมของบราวนี่นะคะ ลงในพิมพ์ค่ะ เกลี่ยให้ส่วนผสมเนี่ยมีความสูงเท่าๆกันนะคะ ทั่วทั้งพิมพ์ เวลาเราอบออกมาค่ะ จะได้ไม่มีบางส่วนที่บาง บางส่วนที่หนานะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นมุมของพิมพ์อะค่ะ ก็พยายามเกลี่ยเข้าไปให้ มีเนื้อของบราวนี่ทั่วกันทั้งหมด หลังจากนั้นค่ะ เราจะตกแต่งด้วยอัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์อันนี้เราใช้เป็นแบบที่หั่นแล้วนะคะ แล้วก็เอามาคั่ว เอามาคั่วต่ออีกนิดหน่อยค่ะ พอให้เหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ เวลาคั่วเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ เอ่อ ไหม้ทั้งๆที่ข้างในยังไม่สุก โรยด้านหน้า ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตชิพค่ะ ซึ่งช็อกโกแลตชิพนี้นะคะ จะเป็นช็อกโกแลตคนละตัวกับช็อกโกแลตที่เราใส่ไปในเนื้อของตัวบราวนี่นะคะ มีคุณสมบัติแตกต่างกัน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าอบนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เราจะอบเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่าเวลาเนี่ยขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละคนด้วยค่ะ บางทีอาจจะใช้เวลามากน้อยแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ อันนี้ต้องลองปรับดูให้เหมาะกับเตาของตัวเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าอบกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือบราวนี่นะคะ ที่เราอบสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อสักครู่เราใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ อบ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอสุกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอามีดปลายแหลมค่ะ กรีดโดยรอบของพิมพ์ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คว่ำ ลอกตัวกระดาษรองอบออกนะคะ ก็คว่ำกลับคืนขึ้นมา หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาหั่นเลย มีดที่เราใช้นะคะ แนะนำให้เป็นมีดเลื่อยนะคะ เพราะด้านหน้าเนี่ยเราจะมีท็อปปิ้งที่เป็นถั่วเป็น เอ่อ ช็อกโกแลตชิพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเป็นมีดเลื่อย จะได้ทำให้ตัว เนื้อบราวนี่เรา ไม่แตก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนู อัลมอนด์ช็อกโกแลตฟัดจ์บราวนี่ค่ะ สำหรับอัตราส่วนค่ะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ